เบื่อแล้วไม่ไหวแล้วทำอะไรดีล่ะเนี่ย หลายๆคนน่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมตอนนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน เนื่องจากข้างนอกตอนนี้เนี่ยมีไวรัสระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่นู่นนี่นั่นกันทุกวันเลย ทำให้เราเนี่ยต้องติดอยู่แต่ในบ้าน ไปไหนก็ไม่ได้ เซ็งก็เซ็งจะเฉาตายอยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็คือเกมที่เกี่ยวกับการผจญภัย ซึ่งเล่นง่ายๆสบายๆนะครับ เอาไว้เล่นแก้เบื่อคลายเหงาตอนนี้ไปก่อน แต่ว่าจะโดนใจทุกคนกันไหม ไปดูกันเลยครับ กับ ห้า เกมผจญภัยสบายๆ รอคลายการกักตัว มาที่รายชื่อแรกในลิสต์กันเลยนะครับ กับเกมชุด Alto Collection เกมมือถือสบายๆ ที่มีตัวเอกเป็นเด็กหนุ่ม ชื่อ Alto ออกเดินทางไปกับบอร์ดของเขาตามพื้นที่ต่างๆ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำการบังคับให้ตัว Alto ใช้ความสามารถท่าทางการเล่นบอร์ด หลบหลีกสิ่งกีดขวางมากมายหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้สามารถไปอย่างพื้นที่ถัดๆไปได้ Alto มีสไตล์การออกแบบภาพในรูปแบบกราฟิก สอง มิตินะครับ มีโทนสีสันดูสบายตาเล่นได้เพลินๆ โดยมาพร้อมกับเพลงประกอบเพราะๆสบายๆ ที่เข้ากับบรรยากาศของฉาก ตัวเกมเองยังการันตีคุณภาพด้วยรางวัล Apple Game of the Year ของปี สองพันสิบห้า ปัจจุบันนี้นะครับ Alto มีออกมาแล้วทั้งสองภาคนะครับ เป็นภาค Adventure และภาค Odyssey ซึ่งหากใครสนใจนะครับ ราคาของเกมนั้นก็ไม่ได้แรงมาก และมีให้เล่นกันเกือบทุกแพลตฟอร์ม ทั้งบนมือถือ คอนโซล และ พี ซี เกมที่สองในลิสต์นะครับ กับเกม Little Orpheus เกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มผจญภัย ที่จะให้ผู้เล่นไปสัมผัสกับกลิ่นอายการผจญภัย ตามสไตล์ของหนังผจญภัยยุคก่อนๆ เกมเล่าเรื่องราวถึงโปรเจกต์ขององค์กร NASA ที่พยายามส่งมนุษย์ไปอย่างดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่เกิดเหตุผิดพลาดตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ ทำให้นายทหาร อีวาน อีวานโนวิช ตัวเอกของเกมต้องตกลงไปในภูเขาไฟ พร้อมกับยานสำรวจ หลังจากนั้นนะครับ ทำให้เขาต้องออกผจญภัยไขปริศนา เพื่อเอาตัวรอดจากดินแดนแห่งนี้ให้ได้ ภายในเกมมีอุปสรรคมากมาย มีปริศนาเป็นรูปแบบง่ายๆ เล่นได้อย่างสนุกๆครับ โดยจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือองค์ประกอบศิลป์ต่างๆ ทั้งตัวภาพซึ่งจัดว่าสวยเลยทีเดียว ส่วนของเพลงประกอบและเสียงพากย์ก็ดูลงตัว แถมเนื้อเรื่องเองนะครับ ก็ชวนให้ติดตามอยู่ไม่น้อย ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย จะเหมือนกับดูหนังเรื่องนึงเลยทีเดียว Little Orpheus เอง ตอนนี้เป็นเพียงเกม Exclusive ให้กับทาง Apple Arcade เท่านั้น ในอนาคตนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการลงให้กับแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะคุ้มค่ากับราคาสมาชิก Apple Arcade อย่างแน่นอนเลยครับ มากันครึ่งทางแล้วครับ กับเกมถัดมาอย่าง The Last Campfire เกมนี้นะครับเป็นเกมจากผู้พัฒนาเดียวกันกับเกมชื่อดังอย่างเกม No Man's Sky เรื่องราวของเกมเล่าถึงแอมเบอร์ผู้ตัวจิ๋วที่ดูเศร้าสร้อยหงอยเหงา ดันโชคร้ายหลงทางเข้าไปในดินแดนปริศนา และเราผู้เล่นเนี่ยจะต้องหาทางพาแอมเบอร์กลับบ้านให้ได้ โดยระหว่างการเดินทางและการผจญภัยครั้งนี้เอง ก็จะมีเรื่องราวมหัศจรรย์ต่างๆมากมายเกิดขึ้น และสร้างความหมายของการมีชีวิตอยู่ให้กับภูตน้อยแอมเบอร์ของเรา ระบบ gameplay จะเป็นการไขปริศนาเพื่อผ่านด่านและพื้นที่ต่างๆ โดยเป็นปริศนาที่ไม่ปวดหัวนะครับ ดูเล่นสบายๆ ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่ และระหว่างการเดินทางเนี่ยจะมีการพบเจอกับตัวละครมากมาย การสนทนากับพวกเขาเหล่านี้จะทำให้เราได้รับรู้ถึงเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้น ภาพและเสียงของเกมนะครับ เป็นสไตล์ที่โดดเด่นตามคาแรคเตอร์ของทางผู้สร้าง อย่าง Hello Game Studio อยู่แล้ว ทำให้ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยยิ่งมีความน่าติดตามมากขึ้นไปอีก ก็นับเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมผจญภัยที่มีเอกลักษณ์ และน่าเอามาลองเล่นกันดูนะครับ เกมต่อมานะครับ กับ Down in Bermuda เกมออกสำรวจและไขปริศนาที่เปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เอง เกมเล่าเรื่องราวถึงมิลตันนะครับ นักบินที่พบเจอกับพายุที่โหมกระหน่ำอย่างหนัก จนทำให้ตัวเขาต้องมาติดอยู่ที่หมู่เกาะในเบอร์มิวดาแห่งนี้ ในเกาะนะครับจะมีปริศนาต่างๆ สัตว์ทะเลมากมาย และความลับอันยิ่งใหญ่ของเกาะ ที่จำเป็นให้เราต้องช่วยมิลตัน ไขและฝ่ามันออกไป เพื่อไปยังหนทางการกลับบ้านที่รอคอยมานานหลายปี ตัวเกมเป็นมุมมองแบบไอโซเมตริก บนภาพสไตล์กราฟิก สอง มิติ ที่มีสีสันสวยงามนะครับ โดยรูปแบบการเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นปริศนาหลากหลายรูปแบบ มีการรวบรวมสิ่งของหลายอย่างเพื่อผ่านภารกิจ และการค้นหาเรื่องราวความลับ จากการปฏิสัมพันธ์สนทนาพูดคุยกับตัวละครต่างๆมากมาย จึงทำให้ Down in Bermuda เนี่ย น่าจะเป็นเกมผจญภัยในธีมติดเกาะกลางทะเลที่มีความน่าสนใจทีเดียวเลยครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับ กับ ATONE Heart of Elder Tree เกมอินดี้ที่มีสไตล์ภาพเป็นเอกลักษณ์สะดุดตา พื้นหลังของเกมเกี่ยวกับตำนานเทพนอร์ส ที่เหล่าเทพเจ้าได้ละทิ้งดินแดนมิดการ์ดโลกของเหล่ามนุษย์ไป ทำให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โบราณกำลังตกอยู่ในสภาวะอันตราย โดยความหวังสุดท้ายก็คือนางเอกของเรา เอสทรา ลูกสาวผู้นำคนสุดท้ายของเหล่ามนุษยชาติ เนื้อเรื่องของเกมนะครับ เล่าถึงเอสทราที่ออกเดินทางต่อสู้และไขปริศนาความลับต่างๆ เพื่อแก้ไขเหตุการณ์และคลายปมอดีตที่น่าสงสัยของครอบครัวที่ได้จากไปแล้ว ระหว่างการเดินทางเอสทราจะพบอุปสรรคมากมายในรูปแบบของมินิเกม puzzle และ gameplay การต่อสู้ศัตรูด้วยระบบการกดจังหวะ แบบแนวเกม rhythm ที่เป็นที่นิยมกัน ATONE เองยังมาพร้อมกับสไตล์ภาพแบบกราฟิก สอง มิติที่มีดีไซน์แปลกตานะครับ ประกอบกับการวางสีสันโทนอารมณ์ที่สื่อถึงวิถีชีวิตของชาวนอร์ดิกในอดีต ตรงส่วนนี้เองจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกเพลิดเพลินกับฉากต่างๆได้ไม่มากก็น้อย ตัวเกมนะครับ ตอนนี้ยังเปิดให้เล่นแค่บนแพลตฟอร์มเดียวอย่าง iOS ผ่านทาง Apple Arcade แต่ในอนาคตเร็วๆนี้ก็กำลังจ่อจะลงให้กับ พี ซี ผ่านทางแพลตฟอร์มอย่าง Steam อีกด้วย เป็นไงกันครับทุกคน แต่ละเกมที่เลือกมาให้เนี่ย สไตล์ภาพสวยๆ เนื้อเรื่องแปลกๆ ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีให้เล่นบนหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งบนมือถือ คอนโซล และ พี ซี ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมาก หากใครกำลังเบื่อๆ ว่างๆ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเนี่ย ก็ลองตามลายแทงของเราบน list นี้ไปเล่นกันดูได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ ยังไงเนี่ยถ้าเดี๋ยวมีเกมไหนถูกใจอีก น่าแนะนำอีก ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกอย่างแน่นอน และหากคุณผู้ชมนะครับรู้สึกชอบถูกใจ โปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ